สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับบ่าวธงเมืองศรี Auto Car ที่ Mazda สุรินทร์นะครับ วันนี้นะครับบ่าวธงเมืองศรีนะครับจะพามาชมนะครับรถสต็อกพิเศษที่ได้ส่วนลดสูงสุดนะครับ สามแสนสามหมื่น บาทเลยเนาะเป็นรุ่นไหนนั้นนะครับ เอาเป็นว่าเราไปดูตัวรถพร้อมกัน มาดูรถสต็อกพิเศษกันหน่อยครับทุกคนเพิ่งมาถึงนะครับทุกคน รถคันนี้นะครับเป็น New Mazda สาม นะครับ สองจุดศูนย์ ตัว เอส พี นะครับ เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสาม ค่าตัวนะครับ รวมสีขาวมุกเนาะอยู่ที่หนึ่งล้าน สองแสนแปดพันบาทนะครับทุกคน ผมจัดโปรพิเศษนะครับ ส่วนลดนะครับ สามแสนสามหมื่น บาท เน้นย้ำอีกครั้งนะครับ คันนี้สต็อกพิเศษนะครับ ส่วนลด สามแสนสามหมื่น บาทเลยนะครับ เหลือประมาณ แปดแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ขายสดทุกคน ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับ ถูกที่สุดนะครับทุกคน เป็นรถสต็อกพิเศษนะครับ Mazda สาม ตัว เอส พี ออปชั่นขั้นสูงนะครับ iActive Sense ได้ สิบสอง ตัวนะ ไฟหน้านะครับ เป็นโคม แอล อี ดี Projector เนาะ ระบบไฟหน้าที่ได้ก็คือไฟหน้า Adaptive แอล อี ดี Headlamp นะครับ ก็คือไฟหน้าอัจฉริยะนั่นเอง นี่ กล้องรอบคัน เซ็นเซอร์รอบคันนะครับทุกคน ในส่วนของโลโก้ด้านหน้านะครับ เนาะ เป็นโลโก้แก้วก็ว่าได้นะครับ มีเรดาร์อยู่ด้านในนะครับ ระบบ เอ็ม อาร์ ซี ซี นะครับ Mazda Radar Cruise Control นะครับ เนาะ แปรผันตามคันหน้า Smart Brake Support นะครับ ก็จะใช้เรดาร์ตัวนี้ในการตรวจจับนะครับทุกคน นี่ ไฟหน้านะครับ ถือว่าสวยงามมาก เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ เป็นรถใหม่นะครับทุกคนเนาะ แต่ว่าสต็อกพิเศษ นี่นะครับ เป็นทรงซีดานนะครับทุกคน เนาะ นี่ รอยขีดข่วนนะครับ ก็ไม่มีเลยนะครับทุกคนเนาะ แต่ว่าส่วนลดได้เยอะมากนะครับ ทุกคน มีคันเดียวเท่านั้นนะครับ คันนี้สต็อกพิเศษ นี่ ใหม่เอี่ยมอ่องนะครับ อ่า จัดโปรโมชั่นให้พิเศษไปเลยนะครับ เอฟ ซี ไปดูภายในกันหน่อยนะครับ ทุกคนเนาะ นี่ ภายในนะครับ นี่พวงมาลัยนะครับ เป็นแบบ multifunction เนาะทุกคน จอกลางนะครับ มีให้นะครับ ใหม่เอี่ยมอ่องนะครับ ทุกคนเนาะ อ่า ส่วนลดพิเศษนะครับ สามแสนสามหมื่น บาท มาดูกันนะครับ ทุกคน นี่ เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้นะครับ ทุกคนลำโพงโบสนะครับ สิบสอง ตำแหน่งนะครับ ทุกคน นี่ เพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่สนใจรถสต็อกพิเศษนะครับ ก็สามารถติดต่อบ่าวธงเมืองศรีได้เลย ยังมีอีกคันนะครับ ทุกคนเนาะ เป็น New Mazda สอง หนึ่งจุดสาม นะครับ ในรุ่น ซี เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสาม รถคันนี้นะครับ ค่าตัวนะครับอยู่ที่ หกแสนหกพัน บาทนะครับ รุ่น C เนาะ สีขาวมุกนะ ส่วนรถนะครับเนาะ เอาไปเลยดีกว่านะครับ ขายสดไปเลยครับคันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นหกพัน บาท ส่วนลดก็แสนกว่าบาทนะครับทุกคนเนาะ ถ้าเกิดว่าลูกค้านะครับ ไม่อยากได้ปหนึ่งก็เอาส่วนลดเพิ่มไปเลยเนาะ คันนี้เป็นทรงห้าประตูนะครับ นี่ สีขาวมุก Snowflake White Pearl นะครับ ในรุ่น C รุ่น C นะครับ ก็จะได้ระบบ Advanced Smart City Brake Support ด้วยทุกคน แต่ว่าล้อเป็นล้อกระทะนะครับ ทุกคนเนาะ ถ้าเกิดว่าลูกค้านะครับ อยากจะได้ล้อแม็กนะครับ ผมก็แนะนำเลยนะครับ ใน Market Facebook นะครับ แม็กพร้อมยางนะครับ ราคาเพียง ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้น ก็ได้ล้อแม็กแล้วนะครับ เป็นราคาประหยัดเนาะ มีกล้องหลัง มีเซ็นเซอร์หลังให้นะครับ ทุกคน รุ่นนี้ นี่ เป็นรุ่น C นะครับ ออปชั่นนะครับ เยอะกว่า เอ็ม วาย สองพันยี่สิบห้า ด้วยซ้ำนะครับ เปิดดูไม่ได้เนาะ ล็อกอยู่นะครับทุกคน สีขาวมุกนะครับ มีอย่างละคันเท่านั้นนะครับ ในส่วนของ Mazda สอง รุ่น C คันนี้ แล้วก็ Mazda สาม นะครับ ตัว เอส พี คันนี้นะครับ ส่วนลดจุกๆไปเลยเนาะ ส่วนรถพวกนั้นนะครับ เป็นรถสต็อกใหม่นะ ทุกคน นี่ ซี เอ็กซ์ สาม Mazda สอง รุ่น Prime แล้วก็ ซี เอ็กซ์ สาม Comfort นะครับ มีสองคันเนาะ สีขาวมุกกับสีเทา Machine Grey นะครับ ส่วนรถก็หลักแสนกว่าบาทเช่นเดียวกัน ก็สามารถมาดูรถจริงได้นะครับ ที่ Mazda Surin ท่านไหนนะครับ อยากจะได้รถประหยัดน้ำมันนะครับ ก็แนะนำเป็น Mazda สอง คันนี้ ส่วนท่านไหนนะครับ อยากจะได้รถที่บอกว่าส่วนลดเยอะๆนะครับ ออปชั่นเยอะๆ ก็แนะนำเป็น Mazda สาม คันนี้นะครับ แรงอีกด้วยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ Skyactiv G นะ ท่านไหนที่สนใจนะครับ หรือว่าอยากจะชมรถจริงนะครับ ก็มาดูรถได้ที่ Mazda สุรินทร์นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ บ่าวธงเมืองศรีก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้นะครับ บ่าวธงเมืองศรีก็ขอกล่าวคำว่า ขอบพระคุณครับ